สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมีอย่างในมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นแกงปลาดุกนาใส่เส้นจ้าอู้หอดไข่จ้ะนี่ ปลาดุกนาอยู่หอดไข่ มันไข่ตัวเดียวมี
เออใส่ตัวเดียว
ก็สิเป็นตะไคร้จ้าผักอีตูตะไคร้เนี่ยจะเป็นตะไคร้ทุบเนาะแม่เนาะ
จ้าอันนี้ตำ
อันนี้ตำเนี่ยแต่แม่ตะไคร้พริกก็ยังนั่นนี่ เราได้เห็นด้วยบ่
หมักพริกตะไคร้กระเทียมจ้ะหัวหอมแล้วหอมหอมนั่นล่ะ
อืม จ้า นี่ก็เป็นเส้นจ้าใส่เส้นจ้ามื้อนี้เน้นเส้นหลายๆมื้อนี้กินยามมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียนจ้า
เตรียมไว้แต่เฮ็ดอันห่อปอเปียได้จ้ะนี่ <laughs> นานได้
เส้นอันมันมีครบเบิดเด้อเนาะแต่ว่าขาดแต่นั่นจ้ะแผ่น
แม่น กัดแต่แผ่นห่อ
แผ่นห่อปอเปี๊ยะจ้ะ
เอาไปเอานี่ลงก่อนเนาะ
ก็สิเอาไปลงหม้อเลย
บอก
จ้ะต้มน้ำใส่หม้อไว้ก็เอา เคี่ยงแกงลงเลย เอ้ยเคี่ยงก็มีน่ะ
โอ้กะสกำมาเคียงแกงแล้วลูกตำมักพริกตำตะไคร้ตำกระเทียมตำหัวหอมใส่กัน
อืม จ้ะ บรรยากาศก็สิแบบว่า เป็นจืดแน่จ้ะบรรยากาศก็เย็นๆแต่ว่า บ้านไม่ได้ฝนตกเพิ่งเช้าจ้ะ
เดี๋ยวลูกปรุงเครื่องไว้ก่อน
ตกแค่เบิดคืน มันเข้าหน้าฝนมาเอิ้นว่าพายุ
เป็นพายุ
จ้ะ ตกต่อกันสองมื้อ
ใส่เกลือน้ำจ้ะ
โอ้ คนคือหลายคักแต่แม่จ้ะ ใส่เกลือแล้วก็รอให้มันเดือดจักหน่อย
ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่ปลาแดก
แล้วก็เอา น้ำปลาร้าใส่คุณดิ จ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยครับพี่หนึ่งสองครับพี่
นัว
ใส่พี่หนึ่งดอกมี
ๆเออลองลอง
ก็หน่อยค่ะ จ้ะต่อไปก็ใส่ใบมะกรูดให้มันหอม ต่อด้วยปลาดุกเลยน้ำกำลังเดือด
เปิดลูกหน้าอีหลีได้จ้ะนี่อ้ายไปตึกแห
ตึกเหี่ยวมีนี่
แม่นว่าสิป่นนั่นล่ะน้องเนยว่าอั่นเกียงใส่เส้นแม่ว่าซั่น
ฝนก็สิอิ่มกันเนาะว่าสิก็แซ่บเพราะว่ามันอิ่มญ้อนเส้นคือเก่าล่ะจ้ะ
ปิดไว้เลย จ้ะ
มันก็สิ ท่าให้ปลาสุกเลยจ้า
หนึ่งเส้น
เปิดหม้อมาก็เอา ตะไคร้ใส่เลยโอ้
จะรอบสอง
เจ็บฟดเลยตัวนี้ ป๊าด
เพื่อความหอม
คนอาจสิว่าเสียงอิหยังจ้า โอ้ยสงสาร
เน้นเส้น
ไม่จ้าต่อไปก็เอาเส้นลงเลยแม่ มาได้ไหม
โอ้ยหมาน้อยอันคุยมาปังรถต่ำจ้าแต่บ่ตายดอกขาหัก
ห้องอี
ห้องแอ้งแอ้งอยู่
อยู่จ้ะไปเช้านี่กำลังสิลงไปอาบน้ำจ้ะได้ยินเสียงแอ้งเลยเดี๋ยวว่าเบิ่งเลย แม่ก็เลยว่าเอามาเถอะซะเลยว่าโตใดล่ะว่าซั่น โตมาพ่อมาปางตัวว่าซั่นเป็นหยังบ่แม่ บาดเจ็บหนักว่าซั่นเพิ่นว่า จ้าไปก็ปิดหม้อไว้จ้าให้ก็รอให้มันสุกทั้งหมดจั่งเอาผักอีตู่ลงเลย
กระปรุงผงชูรสอีกทีหนึ่งจ้ะ
จ้า ตอนนี้เส้นกับปลาสุกเรียบร้อยจ้าไปก็เอาผงชูรสใส่เลย ตัวด้วยน้ำปลาแล้วก็ผักอีตู่เลยจ้า บ้าแม่ปกตินี่
เอาคือคนค่ะค่ะ
เขาใส่แต่ละเนาะ เขาใส่ก็มีแม่ปลากระป๋องที่เป็นปลาดุก
จ้า อันนี้ปลาแท้ๆจะแซ่บคือกันนะจ้า ปลากระป๋องก็แซ่บคือกัน
พอต้องมันก็สิน้ำอันมะเขือเทศเนาะมันก็สินัวอย่างหนึ่ง
แม่น
อันนี้ก็แซ่บคือกันจ้า เรียบร้อยแล้วมันมี
อันนี้ใส่เครื่องหลายพิเศษ
อืม
จ้า
จ้าน่าจะตัดไปตอนกินได้แล้วจ้า
จ้ามากินแกงปลาดุกน้ำกันเด้อจ้าใส่เส้น
แกงปลาดุกนาใส่เส้นจ้ามื้อนี้
จ้า น้องฟางของน้ำเด้อน้องฟางบอกไว้ก่อน
เรียนแล้วแต่ละของน้ำอยู่
จ้า อย่างน้อเลยนี่ไอ้สนุออกมาให้มาฝากด้วยจ้านี่ว่า เอฟ ซี เพิ่นนั่นฝากว่าเอามาให้ไอ้ทักกินน้ำในเด้อว่าซั่น
เสี่ยวได้มีแม่นี่
จ้า
มันมันสมบูรณ์แม่อัน
นี่แนวเป็นตาแซ่บ นี่บ่
นี่นี่ใส่กล่อง
บ่ อันนี้จะเป็นตาแซ่บครับ
จ้าได้ว่าอะไรกินเมนูก่อน
ชิมก่อน <laughs> งานชิมอันนี้ก่อน
อย่ามันตักไว้แยกจานเลยจ้าเป็นเส้นมันร้อนเนาะแม่เนาะ อุ้ยคนจับอ้วนจ้ะ
กินนั้นได้เลย กินอันนี้ก่อน
อืม
ก็ขอบคุณหลายๆนะจ้า
อืม จ้าขอบคุณด้วยกันจ้าที่ส่งมาให้เอ้ยพี่โน่มาให้ทักจ้า
จ้า
ยังไงที่ไม่อยากยังไง ราคาได้นี่กินได้ก่อนหมู่เหมือนกินได้แม่ อือ กินปลาได้ไหม
อ่าเพื่อนๆแม่มันละกากินอยู่ <laughs>
อืม มันละแซ่บแม่
แซ่บอีหลี
เนาะ
อืม
มันมีหลายแล้วจะใส่กรอกกันไหมจงไม่อายแล้วจะแยกไปแล้ว อายได้ไหม อาย นอนอยู่มันมาตื่นจ้ะ
ไอ้อัน เป็นแล้วไอ้ซุ่มสมัครอันนั้นอยู่
โอ้
สมัครกันคนละครึ่ง เพราะว่าไอ้ทางเพิ่นบ่ได้บัตร บ่ได้บัตรประชารัฐนำหมู่
นั่นก็เตรียมตัวไปโรงเรียนเลยจ้ะกินข้าวแล้วก็ไปเลย
เอาสินมาจะกินคือกันนะเนาะ
อืม อืมห่อนเลยแม่
มันร้อนค่ะ
โอ้
สดเลย กินแต่เส้นหึ
เออแม่ แม่จานฉันก็เย็นง่ายๆได้ไหมเย็นละ
แม่น
เป่าความจะว่าเป่าไว้มันสิลวกลิ้น
แซ่บเนาะไหมฮะ
อืม แซ่บไปเลย เมนูนี้ยังไม่เอาเทียดูจ้าว่า
ตอนปลาดุก
ร้านน้องเนยอ่ะใส่ใส่ปลากระป๋องจ้าเมนูนี้
แต่แซ่บคนละแบบเนาะ เนื้อปลาดุก
อืม แซ่บเลยอ่ะแม่อาจารย์แซ่บ
แซ่บ อืม เอา
อืม
เอาไม่ต่อ <laughs> กินเลยเราบ่ได้เด้มันฮ้อน
ฮ้อน ต้องเอาจานไม่ให้แกนมามีแม่
อืม เอาอยู่
น้ำตอนแรกได้หลายจ้ามันบกเบิดล่ะมันเข้าเส้นเอาแม่มันก็ตักไปได้ ได้ขนาดนั้น
อืม หลายอยู่ยังหลายอยู่
ลายเย็นบ่
อืม
อืมบ่อิ่มตักเพิ่มได้จ้า ลองดูแม่ วางเฮ็ดคลิปกะหมาน้อยจะห่วงมันเอ๊ะยังยังยังไปเบิ่งว่าเป็นไหนมีดแม่
สงสัยขาหัก
ขาเนาะ
มันค้างเลย
ยังคือเจ็บหนักกว่ามีแบบตอนแรกคือตอน มันก็บ่ดับหยังในแบบตอนแรกนี่ก็โอ๊ะค่อยๆนะ
โอ้มันเข้าในท้องรถเนาะให้มันแล่นออกมันเลยสิบ่เปียกมัน
มันคือไปอยู่แล้วจ้าว่ามือหนึ่งมือหนึ่งหรอกเดียวเพราะมันมึนแล้วมันเนาะมันแล่นน้ำถนนมันไม่เจ้า
มันไหลรถ
อืม แค่ตัวมีแม่มาอันนี้ทางขามาเรียนน้ำวะ มันอยู่ในเฮียนอยู่
เมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปฝนฝนตกแต่เช้าเลย
มันตกบนมือเนาะ
แม่น
มันจืนเจอจ้าจ้าฝนตกเสียงดังบ่ก็ได้ยินจ้ะ
นี่ก็ครึ้มเบิดมื้อ
<coughs> โอ้ อืม กรอบไม่
กินดนๆจักหน่อย ตั้งสิได้หลายนาทีดิไหน
อืม
มันกินใส่กรอก ก็เฮ็ดดีเนาะ อืม
นี่ก็สิกินโดนแน่จ้ะยามมาเช้าเพราะว่ายามมาแลงมันไม่ได้กินข้าวจ้ะ ลดน้ำหนัก
นี่ลุงยังหลายอยู่
อีแม่เพิ่นว่าบ่กินบ่กินข้าวยามมาแลงมันอีแม่ลดเร็วบ่
จ้า
จ้ะ
หมูมันจะเว้าจ้ะ
มันจะได้ผลดีเนาะ โอ้ยน้ำเวียนเยอะเลยออกกำลังกายหรือย่างอย่างนี้
เจ้าเนี่ยกินหน่อยๆออกได้แล้วลูก รับให้แล้วลูก อืม
มันบ่ขึ้นไหม
นี่แหละ
นั่นดินี่เดี๋ยวเพิ่นได้ซ้ำเนี่ย
มึงเอาไหมคะ
แม่เดี๋ยวแม่ก็บอกว่ากิน
กิน นั่น เลยแบบ
โอ้
ห่อนเถอะ
ห่อนดีๆแหละแม่
สังเกตกินแต่เส้นส่วนมาก
เป็นกับห่อนเด้
ปลากระแซบอยู่ดอกหวะแต่ว่ากินเส้นซะก่อน
สิอิ่มยอมเซ็นแล้วแม่ตอนนี้
จ้ะ ไปมากูก็กินได้ในหอม
อืม ปลาชนะคุณ
อืม อืม
มาจ้ากินกันจ้ากินข้าวเช้าฮ้อนๆแซ่บๆอืมมันทอดหมูหอมอีกแม่
อืม
อืมแซ่บไหม อืม
แซ่บเนาะ
อืม
แม่แซ่บอันนี้ก็แซ่บแล้วลูกแซ่บเบิดโอ้ของอีหลามัน
แซ่บเบิดมึง กินด้วย อืม อืม มาคำถ่ายแม่นะ
อืม
เริ่มมันได้แม่เริ่มอิ่มแล้ว โอ้ยเก็บกัน เก็บเสียนกัน อืม ครับ ทำงานไหม
เบิดเลย
เผ็ดเลยไม่กิน
อันใดเฮ็ด
กินถือว่าพริก
ยังเสียงบ่
มาพี่มีตำบ่แรงมาหน่อยไหมไม่กินเข้าไปได้เผ็ด จากสำหรับคลิปนี้ยังได้กับฝากเออฝากกดติดตามกด
มันตำหยาบ
ซับสไครบ์กดกระดิ่งดิ่งจ้าที่เป็นกำลังใจทางช่องพวกเนยจากคลิปนี้ก็มากดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยจ้า เจอคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆจ้า
แม่กินต่อ
บุ้ยยังไม่หมดอินเลยเนาะ
อืม
มันห่อนกินได้ยาก บ๊ายบายจ้า